สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับ คลิปนี้เป็น EP สุดท้ายนะผมของกล่องสุ่ม chameleon อวกาศกล่องนี้นะผมก็เป็นงานสวัสดนะผมก็ เป็น01นะครับผมก็ถ้าเราจะนำตัวยานมารวมร่างกันนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับผม เป็นฐานนะผมที่ใช้ในการนำยานต่างๆนะผมมารวมกันนะผมเนี่ยตัวฐานที่ให้มาแบบนี้การประกอบ นี่เลยครับผม เท่ๆแบบนี้นะครับผมก็ แกะออกมานะครับผมก็จะมีเป็นตัวฐานมาให้นะครับ นี่มีฐานมาให้แบบนี้นะครับผม ฐานสีดำนะครับผมแล้วก็ ตัว ขานะครับ แล้วก็ไม่มีคู่มือมาให้นะผมก็ดู แต่ว่ามันจะมีรูมาบอกนะว่าให้เสียบยังไงนะก็เสียบเข้าไปเลยครับ ตามที่มันบอกนะครับผม นี่ ถ้าเราเสียบแล้วก็ จะได้แบบนี้นะผมอันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับ วางไปแบบนี้ อันนี้จะเป็นเหมือน ตัวจุดนะผมที่เอาไว้เสียบ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ เอาไปเสียบกับตัวสีส้มๆนะผมที่ฐานของแต่ละตัวเนี่ยตัวฐานเนี่ยผมมันจะเป็นตัวเหมือนโครงด้านในนะผมเราจะมาประกอบฐานสีส้มๆด้านหลังกันก่อนแล้วกันนะครับ ออกมาให้หมดนะผมนี่ถอด ออกมาหมด ทุกชิ้นเลยนะครับ ของทุกตัวนะครับ นี่ เป็นตัวสีเขียวถอดมาให้หมดนะครับผม ส่วนนี้ก็ถอดออกมาครับ ส่วนนี้ นะผมถอดออกมาให้หมดครับ นี่ เสาก็ ถอดเหมือนกันนะครับ มันจะมีทั้งหมด6ชิ้นนะครับผม นี่ครับผม ทั้งหมด6ชิ้นแบบนี้แล้วก็เราจะมาทำการ ประกอบรวมนะผมแล้วก็ดูเพียงแค่1ใบก็ได้นะผมเพราะว่า มันจะเหมือนกันนะครับ ในใบก็มันจะกำกับไว้นะผมว่าจะเป็นส่วนของตัวยานลำไหนนะจะมีเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นเลข6ตัวนี้ก็เป็น3เป็น1เป็น4เป็น2 5แล้วก็7นะครับผม เรามาประกอบกันเลยกับส่วนนั้นนี่ จะเป็นเหมือนโค้ง บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็จะใส่ ส่วน อันนี้นะผมจะเป็นส่วนด้านบนนะผม ประกอบเข้าไปครับ นี่ ด้านล่างนะครับผมใส่อันนี้เข้าไปครับ ถัดมาทางด้านหน้านะครับผม จะใส่ ส่วนนี้นะครับผม มันจะมีเป็นอันเล็กกับอันใหญ่นะครับ ใส่ส่วนเล็กนะผมเข้าไป นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม ถัดมาทาง ด้านหลังนะครับ ก็ ทำการประกอบในการใส่ ชิ้นนี้นะผมเข้าไปเลยครับ นี่ มันจะเข้าล็อกพอดีนะผม ด้านหลังก็ใส่อันนี้เข้าไปครับ นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ เราจะนำตัวยานต่างๆนะครับผมนำมารวม ทั้งหมดมาเริ่มกันที่ส่วนของ ใส่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้ง่ายต่อการรวมนะครับผมนี่ก็ เสียบ เข้าไปเลยครับ นี่ แบบนี้ครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับเราจะใส่ตัว 07 ที่เป็นตัว Secret เข้าไปครับ นี่ ถัดมาทางด้านบนเนี่ย ก็ มันไม่ได้บอกนะครับผมแล้วก็ใส่ตาม ที่เราต้องการไปเลยนะผมขออนุญาต เอาเรียงแล้วกันเป็น3 4 5 6แล้วกันครับ 3 นี่นะอยู่ทางด้านล่างครับ 3นะครับผมแล้วก็4นี่ครับ3 4นะครับแล้วก็5 6 6นี่ครับ3 4 5 6นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นตัวที่2ครับ นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังมีนะครับตัวของ ปีก อันนี้ที่ให้มาทั้งหมด3ปีกก็ แกะเลยครับ นี่3ปีกนะครับผม พอเราแกะใช่ไหมครับแล้วก็ มันจะมีเป็นที่เสียบให้แล้วก็เสียบตาม ร่อง ได้เลยครับผม มันจะมีทั้งหมด2แบบนะครับจะเป็นอันนี้ จะขนาดเหมือนกันแล้วก็นี่จะมีเล็กกับใหญ่นะครับก็เสียบ ตามที่ มันบอกนะครับ นี่เสียบไปนี่อันนี้ก็ จะเสียบด้านบนนะครับ ก็เนี่ยหลังจากที่เราทำการ ประกอบใช่ไหมครับแล้วก็ เสียบตัวของกิ้งก่านะผมตามจุดต่างๆครับที่ได้อธิบายไปนะผมเนี่ยมันจะมีเป็นเหล็กลวดมาให้นะครับแบบนี้ ก็ดัดนะผมเป็นโครงลวดแล้วก็จัดตามต้องการเลยครับมันจะมีเป็นตัวอวกาศเนี่ยตัวกิ้งก่าที่แบบใส่ชุดอวกาศจะมีทั้งหมด4ตัวนะแล้วก็ มีกิ้งก่าที่ไม่ได้ใส่ชุดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ตัวนะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำไปวางได้แต่ว่าสามารถนำไปวางในยานได้นะผมก็แล้วแต่เปิดนี้ปุ๊บแล้วก็นำไปวางได้ผมด้านหน้ากับด้านหลัง วางได้หมดเลยครับผม แล้วก็ที่บอกไปครับตัวของนี่ครับไขควงกับตัว ที่เป็นน็อตมีมาให้เนี่ย หาจุดไม่เจอนะผมไม่รู้ว่าให้ขันใส่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็ส่วนนี้ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ตรงไหนมันไม่มีที่ให้ใส่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็จะมีเหล็กลวดเหลือมาให้แบบนี้2ชิ้นนะครับผม ประมาณนี้ผมตัวกิ้งก่าแต่ละตัวก็ได้อธิบายรายละเอียดแต่ละตัวอันนี้จะเป็นแบบ ครบเซตนะครับเดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราทำการ รวมร่างเสร็จแล้วเนี่ยตัว โมเดล figure เนี่ยที่เป็นกล่องสุ่มตัว chameleon ผมมันจะมีขนาดใหญ่ แต่เท่าที่ดูตอนเนี้ยลองดูแบบโคตรใหญ่นะครับผมสังเกตไหมครับกล่องที่ใส่มาตอนแรกเนี่ย ใหญ่กว่ากล่องเยอะเลยนะผมเดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูนะครับ นี่ก็เอาเป็นแนวนี้ก่อนแล้วกันนะผมนี่ครับ ดูครับขนาด โคตรจะใหญ่นะผมเดี๋ยวจะมาวัดกันครับมาเริ่มกันที่ส่วนสูงก่อนแล้วกันนะผมเนี่ยครับใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะผมนี่ ส่วนสูงก็ ถ้าเป็นตัวยานนะผมหลังจากทำการรวมกันเสร็จเนี่ยมันจะอยู่ที่ 27 เซนนะผมแต่ว่าถ้าเราจะนับในส่วนของตัวกิ้งก่านะผม มันสามารถสูงได้มากกว่านี้มันขึ้นอยู่กับเราจะดัดเหล็กลวดให้สูงมากน้อยเพียงใดนะผมส่วนความยาวนะผมตัว ยานนะผมถ้ารวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ 43 เซนประมาณผม43ถึง45ประมาณนี้ผม ความสูงความยาวก็ได้ประมาณนี้ผมดู โคตรใหญ่โคตรอลังการนี่จะเป็นด้านข้างนะผมเราจะมาดูทางด้านหน้านะครับ นี่ครับจะบิดด้านหน้ามาให้ดูครับผม ดูผมด้านหน้านี่คือแบบ โคตรที่จะอลังการนะผมคือใหญ่นะครับแล้วต้องบอกก่อนนะว่า มันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับสังเกตไหมเวลาผมขยับเนี่ยตัวยานของมันจะแบบ สายไปสายมานะผมเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะผมแนะนำว่า ถ้ามี ตัวค้ำ ช่วยสัก2ตัวนะผม2ฝั่งน่าจะดีนะผมเนี่ยดูตัวยาน โคตรใหญ่ โคตรอลังการนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล่องสุ่มกิ้งก่า ตัวของอวกาศนะครับอันนี้เป็นกล่องสุ่มกล่องแรกนะครับผม ถ้าเป็นเซต chameleon นะผมก็ น่าจะจากกันไปเพียงเท่านี้ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่เห็นคลิปนี้เลยเราจะพูดถึงเรื่องราคาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับราคาเนี่ยได้มา อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะผมนิดๆผมได้มาแบบราคาโคตรถูกนะผมสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับผมว่าเผื่อใครสนใจนะครับผม ก็ถือได้ว่าคุ้มค่านะครับผมเป็นงานกล่องสุ่มที่อลังการสุดๆนะผมสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็ เยอะเอาเรื่องแล้วก็พิเศษคือผมได้ตัว secret นะครับผมนี่ ใครได้ secret แบบนี้บ้างก็มาคอมเมนต์ บอกกันด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะจากกันไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็จากกันไปกับตัว chameleon อวกาศนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์ผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ